สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนิดอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปอ่านบทวรรณคดีลำนำบทที่ 4 นะคะ จะชื่อบทอะไรไปดูกันเลยค่ะ วรรณคดีลำนำบทที่ 4 ชื่อบทไก่แจ้แซ่เสียงนะคะ ครูนิดมีคำถามมาถามค่ะว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยก็คือเจ้าสร้อยและก็เจ้าสวย ตัวไหนคือเจ้าสร้อยและตัวไหนคือเจ้าสวย อ่านแล้วจะต้องตอบให้ได้ว่าลักษณะของเจ้าสร้อยและก็เจ้าสวยเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆก็ไปอ่านตามครูนิดเลยค่ะ ฉันเขียนเรื่องนี้ให้เพื่อนรักคู่หนึ่งกับครอบครัวที่น่ารักของเขา ความจริงเขาไม่ใช่คนหรอก แต่เป็นไก่แจ้ เพื่อนๆรู้จักไก่แจ้ไหม ถ้าอยากรู้จักก็ตามฉันมา ไก่แจ้ของฉันชื่อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เจ้าสร้อยเป็นไก่แจ้ตัวผู้ ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่แจ้ตัวเมีย พ่อซื้อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว ฉันดีใจมาก เพราะอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองมานานแล้ว เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเป็นไก่แจ้พันธุ์ไทย พ่อบอกฉันว่าคนไทยเลี้ยงไก่มานานแล้ว ไก่แจ้เป็นไก่สวยงาม ลำตัวเล็กและเตี้ย ตัวผู้มีสีสันสดใส หงอนเป็นแฉก หางเรียวยาวโค้งงอน ส่วนตัวเมียสีไม่สวยเท่าตัวผู้ ไก่แจ้มีขนหลายสี บางตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาว สีดำ สีเทา บางตัวมีลายสีปนกัน ขออภัยค่ะ บางตัวมีหลายสีปนกัน บางทีเรียกชื่อตามสีที่ต่างกัน เช่น สีประดู่ สีดอกหมาก สีกระ เจ้าสร้อยของฉันมีลำตัวสีดำสนิท มีขนสร้อยคอเป็นริ้วๆ สีขาวนวลเหมือนสีดอกหมาก และมีขนหางสีเดียวกัน เขาจึงเรียกว่าไก่สีดอกหมาก ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่สีประดู่ ขนของมันสีน้ำตาล คล้ายๆกับสีนกกระจอก นกกระจอกไทยนะ ไม่ใช่นกกระจอกเทศ ทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวยชอบกินข้าวเปลือก แมลงและหญ้า หรืออาหารไก่ที่มีขายตามตลาด มันกินอาหารไม่มาก แต่กินได้ตลอดทั้งวัน พ่อทำบ้านเล็กๆให้มันอยู่ ตอนเช้าก็ปล่อยออกมาเดินเล่นในสนามหญ้าหน้าบ้าน ทั้งคู่เดินเตาะแตะต้วมเตี้ยม ดูน่ารักน่าขัน เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยตื่นแต่เช้า มันตื่นก่อนพ่อกับแม่เสียอีก พอตื่นขึ้นมา เจ้าสร้อยก็โก่งคอขันเลยทีเดียว จนฉันอยากเปลี่ยนชื่อมันเป็นเจ้านาฬิกาปลุกก็หลายครั้ง พ่อบอกฉันว่าให้ดูตัวอย่างไก่แจ้ เพราะไก่แจ้ขยัน คนเราต้องตื่นก่อนไก่ จะได้เป็นคนขยัน แล้วพ่อก็ชอบท่องกลอนไก่แจ้ให้ฟังจนฉันจำได้ เพื่อนๆอยากฟังไหม ฉันจะท่องให้ฟัง ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย บทนี้ชื่อบทดอกสร้อยสุภาษิต แต่งโดยหม่อมเจ้าประภากรนะคะ อันนี้คือบทไก่แจ้นะคะ กลอนที่ฉันท่องให้ฟังนี้ พ่อบอกว่าเป็นบทดอกสร้อยสุภาษิตที่เป็นบทอ่านของเก่า นักเรียนแต่ก่อนเขาท่องจำกัน ฉันว่าพวกเราก็ควรท่องจำด้วย เพื่อนๆเห็นด้วยไหม ถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครู ขยันอ่านหนังสือวันละครั้งสองครั้ง เหมือนที่ไก่แจ้ขยันขัน เราก็คงมีความสุขทุกวัน แม่ของฉันก็เหมือนกัน ชอบนำไก่มาเปรียบกับคน แม่บอกให้ฉันอาบน้ำแต่งตัว ซักเสื้อผ้าให้สะอาด ให้ฉันดูอย่างเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เพราะมันชอบไซ้ขน ทำความสะอาดขนของมันทุกวัน แม่ชอบพูดว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ฉันว่ายังมีสำนวนอีกมากที่เกี่ยวกับไก่ แต่ฉันนึกได้เท่านี้ เพื่อนๆล่ะ เคยได้ยินสำนวนอะไรอีกบ้าง สายแล้ว ฉันคงต้องเขียนเท่านี้ก่อน จะต้องรีบไปดูเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย พ่อบอกว่าวันนี้เจ้าสวยจะมีลูกเจี๊ยบเล็กๆ เพราะมันฟักไข่มา 21 วันแล้ว แหม ฉันตื่นเต้นจริงๆ ที่จะได้เห็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆ ในครอบครัวของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย ลูกๆของมันจะมีสีอะไรบ้างนะ เอาละค่ะ นี่ก็คือบทอ่านวรรณคดีลำนำไก่แจ้แซ่ซ้องนะคะ หลังจากที่เด็กๆอ่านจบไปแล้ว เด็กๆพอจะรู้คำตอบเกี่ยวกับเจ้าสร้อยแล้วก็เจ้าสวยแล้วนะคะ สรุปง่ายๆ เจ้าสร้อยคือไก่แจ้ตัวผู้นะคะ ส่วนเจ้าสวยก็คือเจ้าตัวนี้คือไก่แจ้ตัวเมีย เรามาดูลักษณะเฉพาะตัวของเจ้าสร้อยแล้วก็เจ้าสวยกันนะคะ เริ่มจากเจ้าสร้อยก่อนค่ะ เป็นไก่แจ้ตัวผู้ ลักษณะของมันก็คือ มีสีสันที่สดใสกว่าเจ้าสวยนะคะ ไก่แจ้ตัวผู้จะมีสีสันสดใส ส่วนไก่แจ้ตัวเมียจะสีไม่ค่อยสดใสเท่าตัวผู้นะคะ ลักษณะของเจ้าสร้อยอีกก็คือ มีหงอนสีแดงเป็นแฉกๆแบบนี้เห็นไหมคะ สวยงามชัดเจนเลย ส่วนเจ้าสวยเป็นยังไงคะ หงอนเล็กๆ สีสันไม่ค่อยสดใสนะคะ ต่อไปไปดูที่หางของเจ้าสร้อยค่ะ ไก่แจ้ตัวผู้นะคะ มีหางเรียวยาวโค้งงอนสวยงามแบบนี้นี่คือลักษณะของเจ้าสร้อย ส่วนดูหางของเจ้าสวยค่ะ หางเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ เจ้าสร้อยมีลักษณะขนตรงสร้อยคอของมันเป็นสีขาวนวลแบบนี้ หางก็เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเจ้าสร้อยนะคะ จึงถูกเรียกว่าเป็นไก่สีดอกหมากค่ะ เห็นไหมคะ มีสีขาวๆแบบนี้นะคะ ส่วนเจ้าสวยนะคะ สีของมันก็จะพื้นๆ แต่ว่ามันมีสีล้วนแบบนี้ทั้งตัวเหมือนสีประดู่เลยถูกเรียกว่าไก่สีประดู่นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆอ่านมาแล้ว พอจะจำได้ไหมคะ ว่าทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวยเนี่ยมันชอบกินอะไรเป็นอาหาร เก่งมากค่ะ เด็กๆจำได้ดีเลยนะคะ ทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวยเนี่ยมันชอบกินข้าวเปลือก แมลงแล้วก็หญ้านะคะและนี่ก็คือเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยที่เด็กๆได้อ่านไปแล้วนะคะ เอ๊ะ นอกจากไก่แจ้แล้ว ไก่พันธุ์ไทยพื้นบ้านของไทยนั้นมีกี่สายพันธุ์บ้าง วันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปดูนะคะสำหรับไก่พันธุ์พื้นบ้านของไทยนะคะ แบ่งง่ายๆออกเป็น 4 สายพันธุ์นะคะ นี่ก็คือไก่เหลืองหางขาว เราจะเรียกสายพันธุ์ของมันตามลักษณะขนของมันนะคะ สังเกตไหมคะ มีทั้งสีเหลือง แต่ว่าหางของมันมีสีขาวแซม เราจึงเรียกมันว่าไก่เหลืองหางขาวนะคะ ต่อไปเป็นไก่สายพันธุ์ไก่แดงนะคะ สีของมันก็จะออกสีแดงๆน้ำตาลแบบนี้ทั้งตัวเลยนะคะ เราจึงเรียกมันว่าไก่พันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ไก่แดง อีกสายพันธุ์หนึ่งคือไก่ประดู่หางดำนะคะ สังเกตนะคะ ขนของมันเป็นสีดำเข้มเลย โดยเฉพาะหางของมันนะคะ ไก่ประดู่หางดำ และสายพันธุ์ที่ 4 ก็คือไก่ชี เด็กๆสังเกตค่ะ ตัวของมันสีอะไรคะ ขนของมันเป็นสีขาวล้วนเลย เหมือนกับแม่ชีที่นุ่งขาวห่มขาว ดังนั้นเขาก็เลยเรียกไก่พันธุ์พื้นบ้านพันธุ์นี้ว่าไก่ชีนั่นเองนะคะ 4 สายพันธุ์นี้ นี่คือไก่พันธุ์พื้นบ้านของไทย แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของไก่ มีประโยชน์อะไรบ้าง เด็กๆช่วยครูนิดคิดหน่อยค่ะ โอเคนะคะ หลายคนคิดประโยชน์ของไก่ได้มากมาย บางคนบอกว่าไก่เป็นทั้งนาฬิกาปลุก ไก่เอามาเป็นอาหารได้ไหมคะ ได้ค่ะ เป็นอะไรอีกคะ เป็นตัวอย่างให้เราดูในเรื่องของความขยัน มันโก่งคอขันปลุกทุกเช้าเลยนะคะ หรือเป็นประโยชน์อย่างอื่นอีกก็คือช่วยอะไรคะ ช่วยเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนไก่แจ้ที่ตัวเล็กๆตัวเตี้ยมเนี่ยก็ทำให้เราเลี้ยงแล้วอารมณ์ดีนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็น เจ้าไก่แจ้นะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รู้ลักษณะแล้วก็การกินของมันลักษณะตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย พร้อมทั้งสายพันธุ์ไก่พื้นบ้านทั้ง 4 สายพันธุ์นะคะ ฝากเป็นการบ้านคือเด็กๆลองไปดูนะคะว่าไก่มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูนิดลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ บ๊ายบาย